สวัสดีครับน้องๆหนูๆทุกๆคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาฟังเรื่องแปลกกันหน่อยดีกว่านะครับเกี่ยวกับประเทศกัมพูชานะครับอย่างที่รู้ๆกัน ในช่วงสิ้นปีใหม่ที่ผ่านมานี่นะครับทั่วโลกก็ได้มีการเฉลิมฉลองเทศกาลเคาต์ดาวน์กันทั่วทุกมุมโลกซึ่งประเทศไทยก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุด checkpoint ที่ทางชาวต่างชาติให้ความสนใจกันนะครับแล้วก็ มีการถ่ายทอดสดจาก CNN ออกไปทั่วโลกด้วยนะครับแต่ก็มีอยู่อีกหนึ่งประเทศที่ชาวต่างชาติก็ให้ความสนใจเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะชาวอาเซียนด้วยกันเอง นั่นก็คือประเทศกัมพูชานั่นเองนะครับพวกเขาจะมีการเฉลิมฉลองอะไรกันบ้างหรือเปล่าเนื่องจากทุกประเทศก็มีการจุดพลุไฟกันหมดนะครับและทางกัมพูชาก็รู้สึกว่าจะมีการโปรโมทอยู่เหมือนกันนะครับว่าก็มีการจุดพลุ แต่ก็ยังไม่มีการเปิดเผยคลิปวิดีโอการจุดพลุของประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการออกมาสักกะทีนะครับ แต่ทว่าล่าสุดนะครับได้มีเพจดังคนติดตามระดับ 400,000 กว่าคนนะครับที่ชื่อว่าอาเซียนสกายไลน์นะครับได้เอาคลิปวิดีโอที่อ้างว่าเป็นคลิปบรรยากาศงานเฉลิมฉลองวันเคาต์ดาวน์ที่ประเทศกัมพูชาเอามาลงไว้นะครับแล้วก็มีการเขียนโพสต์เอาไว้ด้วยว่าสวัสดีปีใหม่ 2024 จากเนกาเวิลด์ในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาซึ่งเนกาเวิลด์เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นชื่อห้างหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นย่านย่านหนึ่งนะครับถ้าใครที่ทราบก็คอมเมนต์บอกน้าด้วยกันแล้วกันนะครับ ซึ่งถ้าใครอยากดูคลิปเนี่ยก็เข้าไปดูที่เพจอาเซียนสกายไลน์นี้ได้เลยนะครับเอาตรงๆนะพอน้าดูคลิปนี้ครั้งแรกก็ต้องยอมรับว่าก็มีการจุดพลุไฟกันค่อนข้างโอเคนะครับก็ถือว่าสวยงาม แต่ประเด็นก็คือพอคลิปนี้มันถูกโพสต์ลงไปเนี่ยก็มีชาวอาเซียนเข้ามาจับผิดเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ บางคนก็ไม่เชื่อว่าคลิปนี้เป็นของกัมพูชานะครับบางคนก็คิดว่ามันน่าจะเป็นคลิปของทางประเทศจีนเสียมากกว่าเพราะในบางจังหวะของคลิปเนี่ยก็มีการแพนกล้องไปทางขวาแล้วมันก็มีตึกตึกหนึ่งที่มีภาษาเขียนเหมือนกับเป็นภาษาจีนนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่ระบุเอาไว้ได้เลยนะครับว่าเป็นคลิปที่มาจากกัมพูชาแต่ว่าจะมีข้อความเขียนไว้เฉยๆว่าเป็นบรรยากาศของประเทศกัมพูชานะครับทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นของประชาชนชาวอาเซียนกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่ได้เห็นคลิปนี้ถูกโพสต์ลงบนโลกโซเชียลนะครับ อ๋อลืมบอกไปอย่างหนึ่งในคลิปนี้อยากจะบอกว่าคอมเมนต์ของคนไทยมันเยอะมากๆเลยนะครับแต่น้าเนี่ยจะไม่เอาของคนไทยมาอ่านให้ฟังก็แล้วกันจะเน้นเฉพาะข้อความที่มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คอมเมนต์แรกจากชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่านี่คืองานจากประเทศจีนมันสวยมากๆคอมเมนต์ต่อมาจากชาวอาเซียนนะครับเขาบอกว่าทำไมไม่เห็นมีภาษาเขมรเลยเห็นแต่ภาษาจีน คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าว้าว งานดอกไม้ไฟดูน่าอัศจรรย์ดีนะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่า นั่นคือบรรยากาศในเมืองเล็กๆณประเทศจีน คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าห้างเนกาเวิลด์แต่ทำไมชื่อห้างพิมพ์เป็นภาษาจีนล่ะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอบรรยากาศณนครวัดหน่อยครับ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวเวียดนามนะครับเขาบอกว่า ดูจากคลิปแล้วน่าจะเป็นคลิปที่มาจากประเทศจีนแต่ถ้าหากเป็นคลิปที่มาจากกัมพูชาจริงๆก็น่าเป็นห่วงนะเพราะตึกใหญ่ๆทั้งหมดมีแต่ภาษาจีนหรือพวกคุณกำลังจะกลายเป็นเมืองขึ้นของจีนและมันก็มีคนเวียดนามมาคอมเมนต์ตอบด้วยนะครับเขาบอกว่าเวียดนามเราไม่สนจีนแต่กัมพูชาพวกเขาพร้อมที่จะเป็นเมืองขึ้นของจีน ทีนี้เราย้อนกลับมาที่คอมเมนต์หลักกันหน่อยดีกว่านะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่านี่คือเมืองที่น่าสงสารคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่านี่คือสถานที่ที่จีนใช่ไหม ทำไมไม่เห็นมีอักษรของกัมพูชาเลยเห็นแต่ภาษาจีนถ้าเป็นบรรยากาศที่กัมพูชาน่าจะมีตัวอักษรของกัมพูชาเขียนอยู่บนป้ายบ้างคนเวียดนามคนต่อมานะครับเขาก็มาคอมเมนต์ประมาณว่า มีแต่ตัวอักษรจีนอยู่ทั่วทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าน่าจะเป็นมณฑลเล็กๆมณฑลหนึ่งในประเทศจีนที่อาจจะจัดกิจกรรมเล็กๆให้กับผู้คนเขมรที่เดินทางไปทำงานที่นั่นคอมเมนต์ต่อมานะครับอันนี้มาจากชาวกัมพูชาเองเลยนะเขาบอกว่าที่จริงแล้ว ผมไม่ต้องการให้เห็นเพื่อนบ้านเข้าใจผิดว่าทุกอย่างในกัมพูชาคือของที่มาจากประเทศจีน เพราะพวกเขาก็เป็นเพียงหนึ่งในนักลงทุนชาวต่างชาติจำนวนมากในกัมพูชาเช่นเดียวกันกับประเทศเพื่อนบ้านประเทศอื่นๆก็มีการลงทุนจากประเทศจีนทั้งนั้นแหละ บางคนไม่เคยมาเยี่ยมเยือนกัมพูชาแต่ก็พูดแล้วก็ประเมินทุกสิ่งทุกอย่างโดยไม่มีข้อเท็จจริง เราชาวกัมพูชามุ่งมั่นที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวลงมาลงทุนจากทั่วทุกมุมรวมถึงนักลงทุนในท้องถิ่นที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจกัมพูชาโดยเฉลี่ย 7% กว่า 25 ปีนับตั้งแต่เรามีความเงียบสงบสุขอย่างเต็มที่ ซึ่งจากกระทู้ตะกี้นะครับก็มีชาวอาเซียนเข้ามาคอมเมนต์ตอบด้วยนะเขาบอกว่าคุณถือเป็นชาวกัมพูชาที่มีสมองรู้จักคิดแต่ชาวกัมพูชาส่วนใหญ่มันไม่ใช่แบบนั้น ทีนี้เราวนกลับมาที่กระทู้หลักต่อเลยนะครับฉันเห็นในฝรั่งเศสสหรัฐอเมริกาก็ยังมีไชน่าทาวน์และประเทศไทย ก็มีเยาวราชซึ่งมันใกล้เคียงกับไชน่าทาวน์ อยากรู้เหมือนกันว่าในกัมพูชาจะมีสถานที่แบบนี้อยู่บ้างหรือเปล่าคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่านี่จะเป็นพลุที่มาจากประเทศกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมานะครับอันนี้ผมชอบนะเขาบอกว่ามันคือจุดเริ่มต้นที่ดีของเขมรนะต่อสายตาชาวโลกจริงๆก็ควรจะชื่นชมและยินดีกับพวกเขา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดอกไม้ไฟเป็นของปลอมน่าจะใช้โปรแกรมทำเอา เบื้องต้นก็เอาคอมเมนต์หลักๆไปประมาณนี้กันแล้วกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับจริงๆเนี่ยคอมเมนต์นี่มีประมาณเกือบ400คอมเมนต์นะครับแต่หลักๆเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนไทยไป ประมาณสัก300กว่าคอมเมนต์แล้วนะครับที่เหลือๆก็จะเป็นคอมเมนต์ของชาวอาเซียนนะก็สรุปเลยก็แล้วกันนะครับหลักๆไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าชาวอาเซียน ก็จะไม่เชื่อนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่ออกมาจากประเทศกัมพูชานะครับแต่หลักๆก็คิดว่าน่าจะเป็นมาจากประเทศจีนเสียมากกว่านะครับแล้วน้องๆหนูๆทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างถ้าใครที่เข้าไปดูในคลิปนี้แล้วเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกหน่อยกันละกันนะครับว่าเชื่อหรือเปล่าว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปที่ถูกถ่ายจาก บรรยากาศภายในประเทศกัมพูชานะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกให้นะรู้ด้วยกันละกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับยังไงใครที่เข้ามาฟังแล้วชอบอย่าลืมฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าหัวงอกคนนี้ด้วยกันละกันนะครับน่าจะได้พยายามในการ หาข่าวที่มันน่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังกันนะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีข่าวสารของประเทศเพื่อนบ้านในโซนอาเซียนนี้มากหน่อยนะครับโดยเฉพาะประเทศกัมพูชานะครับเนื่องจากว่าข่าวเนี่ยมันมีเยอะออกมาซะเหลือเกินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วก็ขออนุญาตกล่าวคำลาเลยก็แล้วกันนะครับขออนุญาตกล่าวคำว่าสวัสดีและสวีดัตครับ